ไอ้สัส
อืม แล้ววันนี้เราก็จะมาย้อนอดีตไตเติ้ล YouTube Channel กันนะครับ แม่งไอดีนี้แม่งเติมจัด ดาร์กเบดก็มี หมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย <laughs> ดูก่อนว่ากดชิปล็อกได้ยัง ฮาคิฟลาสเต็ปปิ๊บ ตื้อดื้อดื้อดื้อ โอ้โห โอ้ ออร่าสีเขียวแบบนี้ ต้องเป็น ปีโป้แน่เลยคุณพี่ ออร่าสีเขียวอย่างนี้ต้องเป็นปีโป้แน่เลยคุณพี่ ไอ้เหี้ยอะไรวะก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมเองเต้นยูทูบ channel นะครับก็วันนี้เราก็จะมาย้อนความหลังนิดนึง เออเตอปิดเสียงแม่งฮะ โอเคก็บางคนอาจจะไม่รู้นะสมัยก่อนผมติดเกมอะไรที่สุด บล็อกฟุตจ้ะ คือแม่งแบบมีปริศนาปริศนาสมัยก่อนแม่งเขามีไอ้นี่ด้วยโยรุฟีป่าวะจำไม่ได้ โอ้ วิสีเขียวมันไม่ปีโป้ปีโป้เอายัดปาก เอาเข้าเอาเอาเหยียบไม่ได้เลย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้สัส
นี่บักใหม่บักใหม่อะโอ้ แอป โอเค Dark Blade ก็โหลดสักทีโอเค อืม ก็ที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็น Dark Blade กับผลพระนะครับที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานสดๆร้อนๆก็ดูเอา mastery หนึ่งเอง โอ้คนแหลกแหลกอยู่เหมือนกันนะนี่ อ้า แหลกอะเออ เชื่อเดี๋ยวทุกคนผมจะทำให้ทุกคนยอมรับในตัวผมเองนะ ประมาณชาติหน้าตอนบ่ายๆได้ อืม ดูก่อนว่าบอสเกิดเปล่า ไป บอสไม่เกิดจะได้เปลี่ยน quest สวัสดีครับไม่มี โอเคอีห่ามารับ quest น่าอยากโดนตบมือฮะ ฮะ หน้ามึงอยากโดนตบมากเลยอะ ก็เอาอันนี้ออกนะ ช็อกเลยแบบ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  ก็สำหรับ ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบติดโควิดมาแบบล้านปีแล้วไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ กูยังเด็กอยู่ โอเคบนนี้ไม่มีอะไรอ่ะวัยรุ่น วัยรุ่นมีอะไรเปล่าวัยรุ่น วัยรุ่นมีไหมนี่วัยรุ่นนะ วัยรุ่นไหนขึ้นมาดูหน่อยนี่วัยรุ่น อ้าววัยรุ่นอู้บอกทั้งหมดนี่วัยรุ่น อะไรวะ ไอเชี่ยดาบล้านกว่า ไล่มึงสู้ดาบเติมได้เปล่า ไอเชี่ยหาคลิปเต็มตัว หาคลิปเต็มตัวก็เกินไป อ้าอ้าเจ็บอ่ะ คุณพี่คะอย่าทำหนูเลย กูแค่ฟาร์มนี่ฮะ อ้า กูแค่ฟาร์มอ่ะ
ไอ้สัส
นี่มึงจะมาแย่งคนโลกเก่ากูไม่ได้นะเว้ยเพราะกูเป็นพระพุทธรูป เข้าใจไหมหนุ่ม โอเคก็ใส่คูดมันไอ้เหล่ท่อเหล่ท่อมากเหล่ท่อ เป็นไงหนุ่มเหล่ท่อไหมล่ะมองจากด้านหลังอย่างเท่เลย อย่างเท่ อย่างเท่อย่างเท่อ้า ไม่เวนช่วยลุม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 กูจะได้รับ quest ด้วยเออ มันต้องงี้ ต้องงี้ เข้าใจไหม แล้วมึงก็ไปฟาร์มที่อื่นไป แล้ว แล้วแกผม แล้วแกผม เป็นเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ไม่รู้ไปถามพระเจ้านะ ไอ้เหล่ท่อมากเลยดูดิเชี่ยแม่งอย่างเท่ ผสมผสานกับโยรุด้านด้านนอก อย่างเท่หล่อเท่ว่ะไอ้เหี้ยจะเปลี่ยนสูตรใหม่ละ เปลี่ยนสักพัน Robux ก็ยังดี หรือหมื่นหนึ่งไปเลย <laughs> เอาไปทำไมว่าหมื่นหนึ่งเหี้ยเอาไปเติม เอาไปเติมหมื่นหนึ่งโดมินัส <laughs> ไม่ใช่แล้วเหี้ย มาตบไก่ อืม ดาบกูเล็กนะ แต่อย่างน้อยดาบพวกมึงยังเล็กกว่ากู เอาไว้ใส่ที่หัวนะน้อง ดาบจะได้คม อ้ายเออกูขอโทษ ปากแม่งโดนมดกัดแม่งบวมเหี้ย บวมมันเหี้ยอะไรเลย บวมแม่งโดนผึ้งต่อย โดนผึ้งต่อย โดนผึ้งต่อย ต่อยตอนไหนพี่ผึ้งต่อย สรุปต่อต่อยหรือผึ้งต่อยมุกนี้ก็เก่าอยู่พอสมควรนะเนี่ย ต่อต่อยหรือผึ้งต่อยเนี่ย แล้วมี อะไรวะไอ้นี่ปะวะ ไอ้วันก่อนครับเอ้ยเฮียอย่างนาน หนังวายนี่วัยรุ่น ว่าหนังเก่านะ ตอนนี้ไม่มีฉายแล้วก็ไปหาดูได้นะหรือไม่ก็ search กับ มุกไอ้นี่ก็ได้มุกไอ้วันก่อนครับ เขาทำเยอะอยู่นะมุกระดับ อ้า อีเวน ตาย กูในเทพกว่ามึงกูมีดาบโยรุ ดาบตาเหี่ยวถึงแม้กูจะไม่มีฮาคิสังเกตก็เถอะ แต่กูมีนารูโตะ ชอบเสื้อโค้ท บอกตรง ชอบมากเลย โค้ทโอเค มันกี่อะไรอ่ะ อิลูมินาติ confirm โอเคอีหานี่มานี่ มานี่ ตีกูไม่โดนละสิพวกควาย ไปไหนกันหมดแล้วไปนอนคว่ำเหรอ เอาไปเออ สำหรับ ตัวช่องตัวช่องผมเนี่ยน่าจะมี คลิปการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ เพราะผมไม่รู้สไตล์ตัวเองเท่าไหร่ นี่ก็จะแก้ค่อนข้างเยอะที่ว่าหนึ่งคือผมจะไม่ทำแอนิเมชันแล้ว สองคือกูจะ เล่นเกมหลากหลายมากขึ้น มากกว่าเดิม คือแบบกูลงแบบ Hello บอกอะไรพวกนี้กูก็จะลง Call of Duty บ้างอะไรบ้างอย่างงี้ ตบไปหนึ่งที ตบ ตบสีเหี้ย เสร็จกูแน่ กูเกือบตกทะเลแล้ว โอเคอีเวนแม่งขาดอีก อ๋อไม่ได้ขาดอีกหนึ่งตัวขาดเยอะเลยแหละ เอ้ยมานี่มานี่วัยรุ่นทำอะไรมามามา มาให้พี่ตบกระบาลสักหนึ่งที ในที่สุดกูก็ห้าเอ็ดแล้วไปกันวัยรุ่นนี้ เฮ้ยทำไรไว้วัยรุ่นฮะ กูทำเหมือนเก่าอะก็เก่าก็เก่าเก่าไม่เก่าเก่าแหละไม่จ่าย โห โห พาขับเรือไม่ได้วะ ถ้าขับเรือไม่ได้แล้วมึงผิดกฎอะไร ถ้าเมาเรือได้เว้ย หงุดหงิด ถ้าเมาเรือได้ฮะ สกายเปียอยู่ตรงไหนวะ โอ้ เสียงเหี้ยอะไรวะ เอ๊ะวัยรุ่นทำอะไรอะ อีกสักหนึ่งชิ้นมาค้างคาใจเหลือเกิน มา โอ้ย อ้า อ้าโอ้ เจ็บจัง เชื่อผมเถอะ ผมจะทำให้ทุกคน ยอมรับในตัวผม กูพูดทำไมหลายรอบไอ้เหี้ย กูคือโกนจะหยัดโกนกระจัดอะไร <laughs> โกนกระจัดเหี้ยอะไรวะ เรื่องไอ ตัวของโลกไอ กายเปียเนี่ยต้องใช้ของตัวของมิติค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มิตินะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย เป็นสิ่งที่แบบแม่นะต้องสำคัญมากนะครับ แล้วมึงล่ะ ร้องไห้ครับของเรือ มึงขึ้นมาทำไมเนี่ย หูฟังอยู่ไหน มึงก็มีหูฟังไหมเหรอ วันหนึ่งแม่งเคยเจ็บคอจนไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วอ่ะ แม่งตอนนั้นเป็นประสบการณ์ที่แม่ง อุ๊ย ว้าวก่อนแล้วหน วัยรุ่น ไซ เปลี่ยนราคาอย่างวะ เอ้ยวัยรุ่นทำอะไรนี่วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ไหน เอ้ยวัยรุ่นทำอะไร ให้เธอนั้นส่งมันมาเอามา ส่งส่งมันมา ด้วยหัวใจมึงเอาตังมา ห้าแสนบิล เท่าไหร่นะ ห้าแสนบิลตบแม่ง โอเค เกที่ที่แรกที่เราต้องไปนะครับสำหรับการขึ้นสกายเปียวันนี้เราก็จะมาขึ้นสปายสกายเปียเป็นสิ่งแรกนะครับสกายเฮียคืออะไรวะ โอเคเราพยายามเหยียบตรงกลาง น่าทำเป็นที่สองนะ ก่อนขึ้นเกาะ โอเคตรงนี้ตรงนี้เราข้าม step ได้ปะ ข้ามเป็น ได้ปะ ไอคิวสองร้อย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ต้องขึ้นมาต้นไม้อันนี้ ต้องรีบไป set spawn ก่อนไม่นั้นเรานั้นจะไม่สามารถ อ่ะมันจุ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 ได้ เอ็นหล่อเท่จริงๆนะกู ฉลาดอะไรขนาดนี้วะไตเติ้ล ที่สองร้อยน่าจะพอ เอ็กซ์ ดี กูบอกแล้วว่าพอ ไอ้วัยรุ่นทำไรอยากโดนโยรุตบหน้าเปล่า ทำอะไรวะเพื่อนไม่ดู ฮะ โอ้ เชี่ย มึงเปิดประตูให้กู สกาย สกายแบบสกายเบิร์น โอเค เออที่เหี้ย ไม่เหี้ยหรอก สังคมมันเหี้ย นักศพอารมณ์คืออะไรวะ เดี๋ยวนะนักศพอารมณ์ นักศพอารมณ์นี่เออ ไม่น่าพูด อีเวนแย่งกู ต้องได้ขายเลย เยอะๆ มีศัตรูแล้วปะ เฮ้ยว่าแต่เราใช้สปอน เราใช้สปอนยังอ่ะไม่ ไกลเลยนะเว้ย เอามา reset spawn ก่อนนะงั้น ดูสิครับท่านผู้ชม ดูสิครับอู้ต้องเป็นผลต้องเป็นแบบปาฏิหาริย์แน่เลยคุณพี่ ใครตำนาน กูน่ะเทพอย่างตำนาน เอ้าอยู่เอ็น ทำเหี้ยอะไรมึง โอ้ my god Look at the เขาบอกไอดอลพี่นัทาคือนินจาฟอร์ตไนท์เหรอวะ กูไม่กูว่าไม่ใช่กูว่าพิวดีพาย กวนตีนเหมือนกันนิสัยเหมือนกันแน่นอนพิวดีพาย อืม จะสปอน โอเคก็น่าจะเกือบไม่รอดละมั้ง เอาบอกสกายแบนดิตไอพวกเนี้ยนะไอสกายแบนดิต พวกมึงมันกระจอกมานี่มาให้ตุกู อ๋อตบ ฮะ คิดบล็อกไม่ถึงอีกเหรอ โดน nerf ป่ะเนี่ยเฮียผลพระ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไอ้วัยรุ่น เว้ยละ กูโดนตบแน่เลยวัยรุ่น ป้าเดี๋ยว เดี๋ยวพ่องไม่เดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวกูจะใส่เดียวอะ เอาเปล่า กูตีอะไรวะ เมื่อไหร่เวลจะห้าร้อยอ่ะ เมื่อไหร่เวลจะห้าร้อย กูไม่รู้ ไม่ นี่ ตบไปหนึ่งที ไม่เอา อย่าฆ่าเราเรา ไปตบนายเฉยๆเองนายนี่ก็จะฆ่าเราเลย เจ้าเจ้าเวรเจ้าคำเจ้ากรรมแล้วนายเนี่ย เจ้าเวรเจ้ากรรมมันมาสิงไม่ดีนะมัน มันไม่ดีมากเลยมันไม่ดีเลย แล้วเข้าใจด้วยนั่น ไอเวน มาทางนี้สิควาย เนี่ยมาอยู่พวกเขา กูจะใช้คำสั่งสอนโยรุของกูให้พวกมึงฟัง เห็นไหมท่านผู้ชม คำสั่งสอนของผมมันทำให้ลูกศิษย์นั้นได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว โอเคกูเพ้อฝัน เอ้ย เออ ตาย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  อ้า แค่หนึ่งเอง รู้สึก เอ็กซ์ ดีมากเลยมึงฆ่ากูดิ อ้าเจ็บมากเลย เอาเอาเอาอ๋อเจ็บมากเลยอ๋อ แล้วก็กูเสียค่าหัวให้มึงมาเพื่อน กูเก็บมึงกากเกินไปนินจาหัวเฟ้อเหรอวะ มันเหรอ เจ็ดสิบห้าเลย เจ็ดสิบห้าเลยเหรอ แล้วคุณเอาฟาร์ม ก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับไอ้พวกกระโปกที่มันตบกูซะตายไปประมาณสี่ห้ารอบนี่ก็แบบ แล้วแบบไม่มันกระโปกจริงๆอ่ะ ก็แบบ ก็แบบผมขอตัวลานะแบบ ไปแบบไป แบบแบบผมมันกากเองอะครับมันก็แบบ ก็แบบ แล้วดูนี่สิครับผมมีโยรุสองอัน อู้ อ๋อโยรุมันหันตามลืมไปก็แบบ ก็แบบ แค่จบคลิปแค่นี้นะครับแบบ <laughs> บ๊ายบายนะครับ แบบเจอกันชาติหน้านะครับเจอกันควาย